สวัสดีครับทุกทุกท่านครับพบพอครับกับผมหำสำถังอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ครับเชฟ ฝีมือเด็ด แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาหันหนาวกันนะ
สวัสดีครับ
ข่าวตูมื้อนี้ครับ เพิ่นว่าได้ เนื้อแขมาครับเนื้อหมูป่ามาว่าซั่นว่า มื้อนี้ สิมาผัดเผ็ดสู่กิน สิมาผัดเผ็ดสู่พี่สู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้ว่าซั่นว่าเอามื้อนี้สิสิเฮ็ดหยังก่อนนี่หมูหรือแข
หมูหมูก่อน
หมูหมูป่าก่อน ลองให้เบิ่ง เพราะว่าของแถมสิมีสามขนติ
แม่น
สามเซน
หูขนสามเซน
โอ้ มื้อนี้ โอ้ ใส่กระชายลงไปแล้ว พริกไทย สด อืม
สูตรเด็ดตัวนี้ครับ
อีหยังนะ
ผงกัน
โอ้โห เครื่องตุ๋นกันครับ เครื่องตุ๋นผสมกัญชาถูกต้องตามกฎหมายเจ้าแรกในเมืองไทยห้วยลงไป เปิดบาน เรียบร้อยวะนี่
เรียบร้อยครับ
โอ้ เปิ
พร้อมเสิร์ฟครับ
ด วางหาไหนครับพี่น้อง ผัดหมูป่า แล้วไปแล้ว ตอนนี้ยัง ผัดแข่ไว้หันว่า จะผัดแข่ต่อครับ
แต่ให้ไปแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ได้ไป
บรรยากาศครับบรรยากาศด้านนอก อยู่บ้านดุนบางแคนักรบ
เอ๊ะวันเสาร์ไปช่วงไหนวันเสาร์
เวียดนาม
อาทิตย์ไปเลยไหม
อยู่หิมทงหน้าครับเย็นสวยๆยังมาแรง
ธรรมศาสตร์วันเสาร์อาทิตย์ไปไหม
วันอาทิตย์ไม่ได้ไปอะดิ
เป็นได้เสียต้น ชิมแล้วเป็นไง
สุดยอดครับผม
สุดยอดบ่
ไม่มีโอยาวเลย
ดุนบางแค
ครับ
นักรบเวียดนาม เดี๋ยวสิมาเฉลยว่านักรบเวียดนามนี่ได้มาจากไหน
อืม
อันนี้เรื่องจริงครับ อ๋อเพิ่นเริ่มแล้วบาน ยังตอนนี้ แป๊บพริกแกง พริกแกงทำไมใช้พริกแกงเนี่ยเอา
พริกแกงเมืองกาญ
พริกแกงเมืองกัน
พริกแกงปลาข้าวของปลาเขาคักเลยเนี่ย
โอ้ ว่าคักๆอ๋อดึงว่ามึงกันนะแค่เนี่ยเอา อันนี้ผัดแข่ครับพี่น้อง ลองชิมเบิ่งเอามึงกันนะ โอ้คือเนื้อไก่เนาะแข่ไก่เนื้อไก่
คือเนื้อไก่
เออ อืม เหมือนเดิมครับเอายกแหน่นี่แก้วนั่น
อืม
ข้าวเด้
อันนี้วะ
เออ
อันนี้ใส่นี่หรือใส่คน
โอ้ยคนเนี่ยเนาะมันข้าว เออ เอา ใส่ไป
บจวด
เนี่ยมาจวดใส่อีกพริกอ่ะ ให้เพื่อนนั่นเออ
อืม
จงไว้ให้หยัง เออ
บจวด ย่านคนบ่กินเผ็ด
โอ้ นี่ใส่กับพ่อวะตัวนี้
ใส่กัน
อ่ากินกินหอดหมูป่ากินหอดแข่ อ้าว
กินทั้งบกทั้งสัตว์น้ำมาเลย
อืม ดึงมัน ที่ขาดบ่ได้นี่ก็คือตุ๋นกันครับพี่น้อง เครื่องตุ๋นเครื่องนี่ห้อยลงไป ผสมกัญชาถูกต้องตามกฎหมาย ใส่บ่ได้บ่นี่
หมดแล้ว
เปิดหอมห่วยๆเลยครับพี่น้องบ้านอ๋อ โอ้
ให้พี่น้องมาได้กินเด้ครับ
หอมห่วยๆใส่กระเพาะลงไป
หอมห่วยห่วย
เออหอมห่วยๆเลยว่ะโอ้หอมตุ๋นกันพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เป็นไง
จังซี่นะครับ
โอ้โห ผัดแข่วะนี่
แค่ครับ
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปสมทบกันถึงผัดแข่ถึงหมูปลาหมื้อนี้ไป
เออ มาครับพี่น้องมา
อ่ะ ดึง จวดบาน
ป๊าดโธ่
เออถึงหมูปลาถึง
อีแก
แข่
ไผว่าไผว่าแกโหดบ่เด็ดคนคือเก่าวะ
อืม ดึง นั่ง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 ดึง
มา
โอ้โห นี่ครับพี่น้องหน้าตามัน
เผ็ดบ่
ดึง เป็นนี่จานดุล
โอ้ย
ฮะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
แซ่บ เอาคือว่านักรบเวียดนามนี่สมญาเจ้ามันเป็นนี่
อืมนี่นะจะธรรมดานะ
ธรรมดา
ธรรมดา
ได้ยินข่าวว่าไปมักเมียเขาชาวเวียดนาม ผัวเขาไล่ยิงอยู่ชายแดน <laughs> นี่เนี่ยที่มาของนักรบเวียดนามครับนี่ จานดุลบางแค นะดึง โอ้ ขาดบักพริก แม่บาน
นี่บักพริก
บ่ทันเผ็ดอีกบ่นี่ซ้ำนี่นะ
บ่ได้รู้สึกดิเนาะ
ปาดโธ
เลี้ยว
ผู้หนึ่งพ่อน้ำตาแตก เทิงบักพริกเทิงบักพริกแกงปลา
เผ็ดบ่
โอ้โหแบบทำอย่างเงี้ย
ก็โพดโพบักกะบักพริกกินเล่นถ้าท่านเอาสิมักเผ็ดบ่นั่นน่ะ
สงสัยเป็นเจ้าอันนี้เจ้าของสวนพริกไง
เออ
มนุษย์ซิมพริก
โพดโพ
อุ้ยโทษ
มันก็น่าแขเป็นไง
อีแค่
โอ้ยแขครับพี่น้อง
เกินบ่
ตัวเยอะ
โอ้
แซ่บเลยครับ
มันก็กึดหนังไข่ไข่ไก่เนาะ
เนื้อ
คือไก่นี่แหละ
อืม
เนื้อเนื้อมันแน่นกว่าไก่อยู่
อืมนั่นอยู่จะไข่ไข่ไก่
แน่นกว่าแต่ว่าลักษณะคือไก่
อืม อืมฝนก็สิตกเพราะฝนบาด
ผมรู้ตอนแก
อ่ะบอกพริกอีกบ่เผ็ดเลย
นี่ตีสองตีสามผมตื่นมารู้ว่าแกแกมา
ฮะ เอาพริกดิบมาแกมอีก
เป็นยังไงบ้าง ลองไหมลองดู
อ่ะลองพี่บ้างชิมดิเผ็ดไหมพี่ ไม่เผ็ดนะ
ไม่ได้ใส่ใส่แต่พริกแกงมัน
โว้ยมันก็บ่แม่นเลย
บักพริกที่ตำมันนี่อยู่โคกนั่น
อืม
หน่อยเนาะ
พริกแห้งอ่ะ
พริกแกงของพริกแกงเมืองกาญน่ะ
แกงเมืองกาญเอามา
มันก็บ่เผ็ดแล้วเนาะ
อืม
ต้องเผ็ดกว่านี้
เผ็ดกว่านี้เห็นบ่
แม่นครับ
อยากให้ต้นครับ สงสงสัยหมกพริกเก้าบาทเบิดเลยอะ
โอ้ยลม ฝนก็สิตกเพราะฝน
แต่ญาติมาบ่กินเผ็ด
เออกินตอนนี้อยู่ไม่เผ็ดยามมื้อแลง
งาน
ถูกต้อง
ฝนสิตก
เอากินไว้ไว้ที่หลังยำกินไว้ไว้นะ
เออ
ว่าฝนสิตกว่าสิพาไอ้มันกินข้าว
อ่ะฝนก็ตกเพราะฝนบาน ลงเม็ดแล้วพี่น้อง ยามมื้อแลง เออ เออ อืม โอ้ยเนาะพี่น้อง ฝนกำลังสิลงเม็ดยามมื้อแลงครับ อยู่บ้านจานดุลบางแคมื้อนี้ หิมไหนา อืม ยามมื้อแลงช่วงสิค่ำๆจักหน่อย พี่น้องมาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง นี่นะ โอ้ ฝนลมมีไปปล่อยแล้วมื้อแลงครับ โอ้อิ่มครับอิ่ม ผัดเผ็ดหมูป่าครับผัดแข โอ้ เหลือทวนๆทั้งพี่ เข้ามาในโฮมแล้วพี่น้อง นี่คือเสี่ยป้างแห่งเมืองสุพรรณ พี่น้อง วันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตา ขาดแต่ท็อปแอลวานมื้อนี้ เสียต้นเมื่อบนกับ ติดภารกิจเดี๋ยวจะหน่อยมาใหม่ ฝากเป็นกำลังแรงใจกด ติดตามกดแชร์นำเลยนะครับในช่องทางของเสนาชาแนลครับมื้อนี้ นำความแซ่บ ความม่วนความซื่นพบปะพูดคุยตามประสาพี่น้อง ประสาน้อง มาเยือนอาจารย์ดุลบางแคเช่นเคย พบพ้อในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ